อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 393 เทพเจ้าลงทัณฑ์ กลิ่นอายแบบนี้แข็งแกร่งเหลือเกิน นักพรตจำนวนมากถูกสะเทือนจนเกลือกกลิ้ง เหมือนฝูงมดตกสู่ทะเลใหญ่ เมื่อโคลงเคลงกลางคลื่นใหญ่ท่วมท้นท้องฟ้า ก็ตัวเล็กอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ นี่เป็นความจริงอันน่ากลัวและทำอะไรไม่ได้ ยามนักพรตยิ่งใหญ่เหล่านี้พบว่าตนเองไม่มีความสามารถใดเลยเมื่ออยู่ที่นี่ ก็จินตนาการได้ว่าพวกเขารู้สึกเช่นใด จิตตานุภาพยิ่งใหญ่กลางฟากฟ้ากว้างใหญ่คืนชีพ กระจายเสียงดังกึกก้อง ต่อให้ไกลเพียงใดพลังจิต เช่นนั้นไปได้ทุกที่กวาดล้างสรรพสิ่ง มีความโชคดีอย่างเดียวคือมันไม่เปิดฉากสังหารเพียงทำให้ผู้คนล้มคว่ำที่นี่สั่นสะเทือนเลือนลั่น นี่มันอะไรกัน แม้แต่ผู้สูงศักดิ์ก็ขนพองสยองเกล้า นี่เป็นพลังยิ่งใหญ่ขั้นใดกัน มันต้องทลายขีดจำกัดของที่นี่เป็นแน่ เหนือกว่าการพันธนาการของกฎเกณฑ์ เจ้าดินแดนคืนชีพแล้วแน่ๆ มีคนหัวไวอย่างมาก เมื่อเดาเนื้อแท้ของปัญหาออกทูตดินแดนถูกสังหารย่อมรบกวนผู้ดำรงอยู่ที่อยู่สูงกว่า จิตแห่งโลกแห่งความว่างเปล่าก็แบ่งชั้นสูงต่ำเหนือทูตดินแดนยังมีเจ้าดินแดน ผู้ที่ปกครองพื้นที่นี้อย่างแท้จริง ไม่มีสิ่งใดที่ทำไม่ได้ดั่งเทพเจ้าในโลกใบนี้ ท้องฟ้าหม่นหมองกฎเกณฑ์ระเบียบลอยผ่านอากาศตกลงมาจากฟากฟ้าแสงสว่างเจิดจ้าจนแสบตา กลายเป็นเส้นไม้และฟาดฟันไปตำแหน่งหนึ่ง เอ๊ะ ฝูงชนไม่รู้ว่าควรตกใจหรือดีใจ กฎเกณฑ์ยิ่งใหญ่เหลือเกิน แต่กลับไม่ได้ตกลงบนกายของพวกเขา แต่พุ่งตรงไปในทิศทางที่ชายลึกลับคนนั้นจากไป แม้คนนี้จะยิ่งใหญ่แต่คงวิกฤตแน่เจ้าดินแดนที่เป็นเยี่ยงจิตของเทพเจ้าของโลกนี้ปรากฏให้เห็น มันอยู่ทุกหนแห่งสามารถทุกอย่างหนีไม่พ้นหรอก เส้นไหมเส้นนั้นส่องแสงฟันลงดั่งกระบี่เซียนเสียงดังโคร้งสะเทือนหูฝูงชนขวัญหนีดีฟอ อย่าว่าแต่เจอกับตัวเองเลยเพียงโดนคลื่นลูกหลงก็ครั่นครามแล้ว เหล่าผู้สูงส่งต่างสั่นระริก พลังแบบนี้อย่าว่าแต่โลกแห่งความว่างเปล่าที่ยับยั้งขั้นบำเพ็ญของพวกเขาเลย แม้แต่โลกภายนอกก็รับมันไม่ไหวสมกับเป็นการลงทัณฑ์แห่งเทพทวยเทพส่งจิตลงมาลงโทษผู้ที่กล้ามาก่อการจลาจลที่นี่ นี่คือการลงทัณฑ์แห่งเทพ เมื่อหายนะเช่นนี้มาเยือน หากกล่าวตามปกติก็ยากจะรอดชีวิต ยิ่งกว่านั้นอาจตายอย่างไม่ต้องสงสัย ตึง ต่อมภาพเลือดแตกกระเด็นเซนซ่านไม่ปรากฏให้เห็น วงแหวนวิเศษมุมหนึ่งลอยขึ้นขัดขวางการโจมตีนี้ ครั้งนี้มันไม่มีอักขระส่องแสง สงบไร้คลื่นแต่กลับสกัดเส้นไม้ได้ ฝูงชนถอนหายใจคงมีเพียงศาสตราวุธปฐมกาลชิ้นนี้สามารถต้านทานการลงทัณฑ์แห่งเทพได้ มิเช่นนั้นคงพินาศย่อยยับ จิตบนฟากฟ้าถูกสะเทือนอย่างเห็นได้ชัด คืนชีพอีกครั้ง กลิ่นอายที่ปล่อยออกมาโชติช่วงกว่าเมื่อครู่ ดุจเตาไฟกำลังลุกไหม้บนชั้นฟ้า ท่ามกลางแสงทิ่มตาโซ่ตรวนหลายเส้นย้อยลงมาส่งเสียงดังคลืดคราด ประหนึ่งหลอมจากทองคำหมายพันธนาการนักโทษจับตัวผู้ต้องหา โซ่ตรวนแห่งเทพเจ้าของสิ่งนี้ปรากฏให้เห็นแล้วจริงๆ มีคนอุทานอย่างตกใจ คนส่วนใหญ่กลับอ้าปากค้างมีตำนานเช่นนี้เมื่อครั้งบรรพกาลผู้กล้าสูงส่งในบรรดาสิ่งมีชีวิตอาละวาดในโลกใบนี้จะถูกโซ่ตรวนจับตัวไป ตำนานกล่าวว่านักโทษบรรพกาลจะถูกส่งเข้ากรงขังในโลกแห่งนี้ ทำสงครามกับสิ่งมีชีวิตน่ากลัวจำนวนมากเหลือคณานับทุกทรมานจนสิ้นใจ เอ๊ะขวางได้อีกแล้ว วงแหวนวิเศษมุมนั้นส่องแสงกลิ่นอายปฐมกาลกระจาย อักขระลึกลับด้านบนส่องแสงระยิบระยับสุดท้ายก็ก่อตัวเป็นคำว่าอภัยโทษ นี่กำลังสนทนากับเจ้าดินแดนหรือฝูงชนตะลึงงัน ศาสตราวุธชิ้นนี้เหนือธรรมชาติตามคาดกำลังโต้ตอบกับจิตที่ทวยเทพทิ้งไว้แข็งกร้าวจนถึงขีดสุด ให้เจ้าดินแดนอภัยให้ชายกลางเปลวไฟหรือมีคนคาดเดาเช่นนี้ เจ้าดินแดนไร้ความเมตตาและเยือกเย็นพูดว่าเป็นจิตานุภาพยังไม่สู้พูดว่าเป็นกฎเกณฑ์อย่างหนึ่งปฏิบัติตามสัญญาในวันวานอย่างเคร่งครัดเท่านั้นคงไม่ประนีประนอมแน่เป็นไปตามคาดการโซ่ตรวนหลายเส้นเทลงมายังคงมุ่งหน้าไปหาชายลึกลับสาบานว่าจะจับเขาให้ได้ โอ้ยแย่แล้วถูกขับไล่แล้วสิ่งมีชีวิตที่เมื่อครู่ยังคงวิจารณ์คิดว่าทำตัวลอยเหนือปัญหาแล้ว ต่างก็ร้องลั่นอย่างกลัวเกรงไอดำลอยออกมาจากหัวของพวกเขาเป็นเส้นๆคนเหล่านี้ถูกเนรเทศ บังคับให้ออกไปจากโลกแห่งความว่างเปล่า พวกเขาถูกระงับไม่ให้เข้าสู่โลกใบนี้มีตั้งแต่หลายเดือนยันหลายปีแตกต่างกันไป จนกว่าเวลาต้องห้ามจะสิ้นสุดลงไปคนอื่นก็ไม่กล้าพูดจาสุ่มสี่สุ่มห้าอีกเลยต่างพากันถอยไปอย่างรวดเร็ว แท้จริงแล้วมีไม่กี่คนที่รวดเร็วที่สุดไม่รั้งรอแม้แต่นิด พวกเขาคือสือห้าวปีศาจสาวนางฟ้าเย่ฉานมีเพียงชายลึกลับเคราะห์ร้ายถูกสกัด แม้พวกเขาจะได้รับรอยตราแห่งเทพเจ้าแต่หาได้ถูกกำหนดว่าเป็นฆาตกร ตูมสุดท้ายคลื่นก็ระเบิดกลางฟ้าโซ่หลายเส้นย้อยลงมาจากเมฆ ยามผูกชายลึกลับก็ถูกวงแหวนวิเศษมุมนั้นตีโต้ระเบิดแสงท่วมท้นท้องฟ้า นี่เป็นศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติหนึ่งชิ้นอย่างแท้จริง โลกใบนี้ยับยั้งมันไม่ได้ยังคงสามารถกระจายอานุภาพดั้งเดิมได้ แสงเลือนรางโปรยปลายโซ่เหล่านั้นถูกสะเทือนจนลอยออกไปทำให้คนตะลึงพรึงเพริด จิตบนฟ้าสูงพิโรธแล้วถูกขัดขวางติดต่อกันมันเริ่มระเบิดโทสะ ดวงไฟทะยานลงมาดั่งทะเลกลายเป็นฝ่ามือขนาดใหญ่ยื่นลงมาตะปบ ไปเถิดไม่ต่อต้านเจ้าดินแดนแล้วมิเช่นนั้นหากออกจากที่นี่แล้ว ข้าจะเข้าโลกแห่งความว่างเปล่าไม่ได้อีกต่อไปชายลึกลับมีสีหน้ากระวนกระวายไม่อาจสงบได้อีกเขาแทงหน้าอกสังเวยเครื่องเส้นโดยตรงเลือดหัวใจหลั่งไหลมากมายทำให้ศาสตราวุธปฐมกาลพาเขาจากไป ชริงเสาแสงลอยออกจากวงแหวนปฐมกาลทะลุมิติเปิดเส้นทางหนึ่งเส้น เขาหันหลังแล้วหายเข้าไปศาสตราวุธมุมนั้นสั่นเบาๆตามหลังเขาไป จากนั้นก็ปิดผนึกทางเข้า พวกเขาหายไปเช่นนี้เองทิ้งริ้วคลื่นเป็นจุดๆฝูงชนมองดูด้วยความตะลึงอย่างอธิบายไม่ได้ นี่มันปาฏิหาริย์แล้วทุกคนต่างอุทานอย่างตะลึงในใจ สือห้าวหนีหัวซุกหัวซุนตอนนี้ไม่มีใครเร็วไปกว่าเขาเหาะเหินข้ามแดนตลอดทางเขาจะรีบกลับไปยังซากปรักหักพังผืนนั้นเพราะเขาเข้าโลกแห่งความว่างเปล่าทางนั้นจึงต้องออกไปทางนั้นแต่ทว่าจู่ๆเขาก็รู้สึกไม่ชอบมาพากล จิตตานุภาพยิ่งใหญ่กลางอากาศม้วนตัวเข้ามาหาเขาดั่งคลื่นยักษ์หมายจะกำราบเขา การลงทัณฑ์แห่งเทพเจ้ามุ่งหน้ามาหาเขาหมายกำจัดเขา เกี่ยวอะไรกับข้าข้าแค่ใช้โอกาสเก็บมาบางส่วนเท่านั้นเขาบ่นอุบอิบหลบหนีโดยไวขณะเดียวกันก็ส่งกระแสจิตบอกเจดีน้อยให้มันลงมือเพราะยามที่หลบหนีเมื่อครู่เขาเห็นชายลึกลับประสบหายนะและวงแหวนวิเศษลงมือจึงทำให้เขาพ้นวิกฤตไปได้ ว้าวให้ข้าลงมือต้องเอาของล้ำค่ามาแลกเปลี่ยนเจดีน้อยกล่าวอย่างนิ่งเฉย นี่สือห้าวปวดเสียนเวียนเกล้านอกจากนี้ยังปวดใจมากคิดอยากใช้เจดีน้อยอีกครั้งนั้นยากเหลือเกินต้องมีของแลกเปลี่ยนใหญ่หลวงเส้นสวงด้วยวัตถุศักดิ์สิทธิ์ ครั้งนั้นตั้งแต่ดินก่อนสร้างโลกไปจนถึงเลือดเทพสวรรค์สิ่งใดไม่ใช่วัตถุล้ำค่าแห่งฟ้าดินบ้างเจ้านี่ละโมบเหลือเกินดีเช่นนั้นเจ้าก็ลงมือเถิดสือห้าวกล่าวเจ้าต้องมอบของล้ำค่าบัดนี้ทันทีโอกาสลงมือที่เจ้ามีก่อนหน้านี้ถูกใช้หมดแล้วเจดีน้อยตอบ อะไรนะสือห้าวเหลือกตาจากนั้นก็กังวลใจขึ้นมาทันใด เขาใช้ไปครั้งเดียวในดินแดนจักรพรรดิทั้งที่ตอนนั้นยังเหลือโอกาสหนึ่งครั้งครึ่งแท้ๆครึ่งครั้งที่ว่าเป็นครั้งที่เขมือบวัตถุล้ำค่าและใช้ไม่หมดในหนึ่งครั้งมันเกินมาบางส่วนทั้งที่ยังเหลืออีกหนึ่งครั้งครึ่งยายเจ้าบอกว่าไม่มีแล้วสือห้าวถาม เมื่อครู่ข้าประมือกับวงแหวนวิเศษปฐมกาลปกป้องเจ้าย่อมใช้ไปแล้วสิเจดีน้อยกล่าว นี่ก็นับหรือสือห้าวตะลึงงันทั้งที่เขาไม่ได้ร้องขอนั่นเป็นเพราะมันถูกกระตุ้นคืนชีพและลงมือด้วยตนเองแน่นอนวงแหวนปฐมกาลมีความเป็นมาสถานฟ้าเมื่อข้าเป็นปรปักษ์กับมันหากพูดให้ถูกคือเจ้าต้องเส้นวัตถุล้ำค่าหลายคราจึงจะถูกหนึ่งครั้งครึ่งที่ว่าไม่เพียงพอแม้แต่นิด เจดีน้อยกล่าวใหญ่เข้าไม่ไปปล้นชิงเล่าเจ้าก็แค่พ่นหมอกควันออกมานิดหน่อยปล่อยแสงออกมาไม่กี่เส้นไม่ได้ชนกับมัน ทั้งยังใช้โอกาสหนึ่งครั้งครึ่งของข้าไปยังพูดว่าไม่พออีกหรือ สือห้าวโมโห พูดให้ถูกคือต้องส่งวัตถุล้ำค่านับสิบนับร้อยชนิดข้าจึงจะต่อสู้กับมันหนึ่งหน และต้องเป็นของเลอค่าของแท้ในโลกทั้งหมดไม่มีสิ่งอื่นปะปนเจ้าได้เปรียบอย่างมหาศาลแล้ว เจดีน้อยพูดด้วยเหตุผลเต็มเปี่ยมต่อสู้กับวงแหวนนั่นต้องใช้โอกาสเท่ากับเวลาทั่วไปนับร้อยครั้งหรือ สือห้าวชะงักเบิกตากว้างเจดีน้อยใจดำเหลือเกิน หนนี้ไม่เป็นไรข้าไม่ให้เจ้าชดเชย แต่หากให้ข้าลงมืออีกสังเวยวัตถุล้ำค่าวิเศษที่คุณภาพเหนือชั้นเถิดเจดีน้อยกล่าวเจ้ามันจอมต้มตุ๋นสือห้าวพูดอย่างโมโห เจ้านี่หลอกลวงจริงๆคิดอยากใช้มันครั้งหนึ่งมันช่างลำบากจริงๆต้องจ่ายค่าแลกเปลี่ยนใหญ่หลวง นึกถึงชายลึกลับคนนั้นเพียงเส้นเครื่องเส้นสิ่งมีชีวิตบางส่วนก็ใช้ศาสตราวุธปฐมกาลได้เลยสือห้าวอิจฉาแทบไม่ไหวดีกว่าเจ้านี่มาโข เจ้าดูวงแหวนนั่นแล้วดูเจ้าเป็นอาวุธล้ำค่าเหมือนกันแต่ยายนิสัยแตกต่างกันมากมายปานนี้ เจดีน้อยพูดอย่างสุขุมว่าโลกใบนี้เป็นความเท่าเทียมได้มาเท่าใดต้องเสียไปเท่านั้นที่วงแหวนนั่นลงมือมีความเป็นไปได้เพียงสองข้อ หนึ่งคือชายหนุ่มคนนั้นเคยช่วยให้มันรอดพ้นจากวิกฤตสองคือชายหนุ่มคนนั้นจำต้องทดแทนให้ภายหลังข้าเคยช่วยเจ้าหลายครั้งใหญ่เจ้าไม่ตอบแทนข้าสือห้าวถามแต่กลับลังเลใจ เจดีน้อยเอ่ยเสียงเรียบว่าหากเจ้ายอมเดิมพันด้วยอนาคตของเจ้าข้าจะคำนึงเรื่องลงมือ ไม่รู้เพราะเหตุได้เมื่อสือห้าวได้ยินมันพูดเช่นนี้ก็เสียวสันหลังว่าราวกับโลกใบนี้เงียบวิเวก ดาวดวงแล้วดวงเล่าเปล่าเปลี่ยวจักรวาลทั้งผืนกลายเป็นดินแดนแห่งความตายเขาส่ายหน้าพลวันทุกครั้งที่เจดีน้อยพูดเรื่องได้มาและเสียไปเขามักรู้สึกหนักอึ้งจนหายใจไม่ออกทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีจิตบนฟากฟ้าทะยานลงมาเจ้าดินแดนยื่นมือใหญ่ลงมาคว้าสือห้าวท่านเทพหลิวนี่ไม่ใช่การบ่มเพาะแล้วข้าจะตายแล้วสือห้าวร้องลั่นในตอนนี้เองเขาสัมผัสได้ถึงคลื่นน่ากลัวถ้ายังชักช้าอยู่เช่นนี้ไม่ถูกทำลายบัดนั้นทันทีก็คงจะถูกจับตัวไป ห้วงมิติเปิดออกอย่างเงียบงันก้านหลิวแวววาวหลายก้านทะลวงออกมาปกคลุมด้วยหมอกควันเลือนรางขัดขวางจิตบนฟ้าสูง จากนั้นที่นี่ก็วุ่นวายคนอื่นที่ยืนอยู่ไกลไกลมองเห็นไม่ชัดไม่มีใครกล้าหนีไปทางเดียวกับเขา หลบยังไม่ทันการเลยด้วยเหตุนี้จึงมองไม่เห็นสิ่งใด ก้านหลิวเหล่านั้นเขียวชอุ่มทิ่มแทงจักรวาลโยกไหวแผ่วเบาชนกับดวงไฟมหึมาระเบิดแสงพร่าตา ตูมเสมือนเกิดความพินาศครั้งใหญ่ที่นี่อักขระพร่างพรายไหลออกจากก้านหลิวเหล่านั้นกลายเป็นแสงสีเขียวพุ่งขึ้นเมฆาหายลับไปในฟากฟ้าราวกับกลายเป็นหลักธรรมสือห้าวตะลึงพรึงเพริดมองดูอย่างอ้าปากค้างผู้คนมองไม่เห็นว่าทางนี้เกิดอะไรขึ้นต่างคิดจะหลบหนีโดยไว ไม่นานนักฟ้าดินก็สงบลงปราศจากคลื่นไม่เห็นโซ่ศักดิ์สิทธิ์ระเบียบเป็นมงคลและสงบสุขทำให้ฝูงชนตกอกตกใจเกิดอะไรขึ้นยายจู่ยายจู่ก็สงบลงแล้วไปแล้วไม่มีใครกล้ารั้งรอต่างก็หนีกันจ้าละวัน เรื่องทั้งหมดที่เกิดในวันนี้สะเทือนขวัญเหลือเกินจิตใจของผู้คนระส่ำระสายต้องกลับไปทำความเข้าใจในโลกแห่งความจริง ครึ่งชั่วยามผ่านไปโลกแห่งความว่างเปล่าสงบสุดแสน แต่โลกภายนอกเดือดพล่านทุกผู้ทุกคนต่างวิจารณ์เรื่องที่เกิดขึ้นถึงขั้นเปิดศึก สนามรบอยู่ที่ทะเลสาบปีศาจศึกในโลกแห่งความว่างเปล่าเพิ่งปิดฉากที่นี้ก็เกิดศึกดูเดือดผู้กล้าลึกลับบางส่วนมาเยือนรุกรานดินแดนต้องห้ามเก่าแก่แห่งนี้ อะไรนะผู้กล้ารวมตัวกำลังแย่งศพของผู้มีเนตรซ้อนหรือ เรื่องในโลกแห่งความว่างเปล่าน่าตกใจเหลือเกินสิ่งมีชีวิตทั่วดินแดนนรกร้างถกกันเซ็งแซ่ไม่อาจสงบได้ และในขณะที่อึกทึกครึกโครมก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นตูมสงครามนี้ก่อเกิดความโกลาหลหม่านคนมากมายรีบตามไปโดยเฉพาะผู้กล้าสูงส่งแห่งเขาเทพเจ้าบรรพกาล ไม่มีผู้ใดไม่เคลื่อนไหวกายเนื้อของสือยี่ต้องเป็นร่างกายล้ำค่าสูงส่งโดยสิ้นเชิง หากกล่าวตามความหมายได้กายเนื้อของเขาไปแข็งแกร่งยิ่งกว่าได้ยานวิเศษสถานโลกาหลายชนิดเสียอีก ความสามารถบรรลุขั้นสูงสักแล้ว มีอัตราความสำเร็จในการเปลี่ยนเลือด แม้กระทั่งเปลี่ยนร่างกายล้ำค่า เช่นนี้เนตรซ้อนบวกกระดูกขั้นสูงสุดนั้นประมาณค่าไม่ได้ สำหรับคนมากมายแล้วได้ร่างกายล้ำค่าร่างนี้มาเท่ากับมีความเป็นไปได้ที่จะไร้เทียมทานในโลกล่า